สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดเรื่องนิพพานนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เรามีเป็นข้อความถอดเสียงจาก YouTube ช่อง ThammaDaily ค่ะ
ครับผม
ที่น่าสนใจมาก ๆ คือแหล่งข้อมูลนี้เขาตีความนิพพานเนี่ยให้เป็นเรื่องที่แบบจับต้องได้ง่ายขึ้นนะคะ บอกว่าความหมายหลักๆ เลยคือความเย็น
ครับ ความเย็น
แล้วก็เชื่อมโยงกับสภาวะจิตว่างโดยตรงเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะเหมือนกับว่าเขาพยายามจะแก้ความเข้าใจผิด หรือความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับ ว่านิพพานนี่ต้องรอชาติหน้า หรือเป็นอะไรที่ลึกลับไกลตัว
ใช่ใช่ค่ะ หลายคนคิดแบบนั้น
ครับ แต่เขากลับเสนอว่า เฮ้ย จริง ๆ มันคือสภาวะเย็นนี่แหละ ที่เกิดในใจเราได้นะ
อืม
เป็นผลจากการที่จิตมันไม่ผูกมัด ไม่ไปยึดติดกับอะไรเลย เหมือนดึงเรื่องไกลตัวมาเป็นประสบการณ์ปัจจุบันได้
การเชื่อมโยงความเย็นกับจิตว่างเนี่ยสิคะ น่าสนใจมากเลย คือแหล่งข้อมูลเขาอธิบายกลไกตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะว่าทำไมความว่าง มันถึงไปดับความร้อนในใจได้
อ๋อครับ เขาเปรียบเทียบง่ายๆนะครับว่าความร้อนในใจเนี่ยมันเหมือนไฟ
ไฟ
ครับ ไฟที่มันต้องมีเชื้อ เชื้อเพลิงในที่นี้ก็คือพวกกิเลส ตัณหา ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ เลยพวกนี้
ค่ะ
ทีนี้พอจิตของเขาว่าง ในความหมายของเขาไม่ใช่ว่างเปล่านะครับ แต่คือว่างจากเชื้อเพลิงพวกนี้ ว่างจากการยึดติด
อ๋อ อ๋อ ว่างจากค่ะ
ครับ ว่างจากการเป็นทาสของมัน พอไม่มีเชื้อไฟคือความทุกข์ความร้อนรุ่มในใจ มันก็ดับไปเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
จิตมันก็เลยเย็นลง สัมผัสสภาวะเย็น ซึ่งเขาก็บอกว่านี่แหละนิพพานในความหมายที่เขาพูดถึง
พอจะเห็นภาพเลยค่ะ คือไม่ใช่ว่างแบบกดเอาไว้ แต่ว่างเพราะไม่เข้าไปแบก ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เหมือนพอเราปล่อยของหนักๆลง ความรู้สึกเบามันก็เกิดขึ้นมาเองแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย เป็นความว่างที่มาพร้อมกับอิสระจริง ๆ ความเบาสบายอย่างที่ว่าเลยครับ
ค่ะ
และแหล่งข้อมูลเขาก็ย้ำด้วยนะครับว่าจริง ๆ ต้นตอของความร้อนรุ่ม ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมาจากรากเดียวกันเลย คืออวิชชา
อวิชชา ความไม่รู้
ครับ ความไม่รู้จริงในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ที่เราไปยึดมั่น ก็เพราะเราไม่รู้ว่าจริง ๆ มันไม่มีอะไรให้ยึดเป็นแกนสารได้เลย
อืม
ดังนั้นการมีจิตว่างเนี่ย มันก็เลยหมายถึงการว่างจากอวิชชาไปด้วย พอความไม่รู้มันดับ ปัญหามันก็ดับตาม
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าจิตว่างแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์สงบแป๊บๆ แต่เป็นการแก้ที่ต้นเหตุคือความไม่รู้จริงๆ
ถูกต้องครับ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เขามีคำแนะนำไหมคะว่าเราจะเข้าใกล้สภาวะจิตว่าง หรือความเย็นแบบนี้ได้ยังไงในชีวิตประจำวันของเราๆขั้นท่านเนี่ยค่ะ
มีครับ มีเขาให้หลักการที่แบบฟังดูง่ายๆ แต่ลึกซึ้งนะครับ คือให้ฝึกไม่ยึดถือสิ่งใด โดยเป็นตัวตนหรือเป็นของตน
ไม่ยึดถือสิ่งใด
ครับ เขาบอกว่าแค่เราเริ่มจากการมีสติรู้ตัว แล้วก็คอยระวังความคิดความรู้สึกที่มันจะแวบไปยึดว่า นี่เรานี่ของเราอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แค่นี้ก็เหมือนเรามีเกราะป้องกันตัวเองจากความทุกข์ความร้อนได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เป็นปัญญาพื้นฐานเลยไม่ต้องรอเข้าใจอะไรลึกซึ้งมากก็เริ่มได้
โห เป็นมุมมองที่เน้นปฏิบัติได้จริงเลยนะคะ ให้ผลในปัจจุบันได้เลย ไม่ต้องรอการบรรลุอะไรที่ดูยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
แต่เริ่มจากการปรับมุมมองเรื่องพื้นฐานที่สุด คือการไม่ยึดติดในตัวตนของตนนี่แหละ เหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องครับผม แก่นที่เขาพยายามจะสื่อก็คือ นิพพานหรือความเย็นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเรื่องเพ้อฝัน
ค่ะ
แต่มันเป็นผลโดยตรงของการมีจิตว่าง คือจิตที่มันเป็นอิสระจากกิเลส ตัณหา แล้วก็สำคัญสุดคืออวิชชา
อืม
ดังนั้นไอชีวิตที่เย็น ชีวิตที่ไม่ทุกข์ร้อนเพราะสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นไปได้ แล้วก็น่าจะลองพิจารณาศึกษาดูนะครับสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าชีวิตมันร้อนมันมีแต่เรื่องทุกข์ใจ
ถ้าอย่างนั้นการฝึกตามหลักไม่ยึดถือสิ่งใดที่แหล่งข้อมูลนี้แนะนำเพื่อให้เกิดจิตว่าง แล้วก็นำไปสู่ความเย็นเนี่ย มันคงไม่ใช่แค่เรื่องทำใจให้สงบสงบชั่วคราว
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่มันคือการเปลี่ยนทัศนคติต่อทุกอย่างในชีวิตเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนแว่นตาที่เราใช้มองโลก มองตัวเองเลย จากเดิมที่มองผ่านเลนส์ตัวกูของกูตลอดเวลา
ค่ะ
ก็เปลี่ยนไปเป็นการมองตามจริงว่า มันไม่มีอะไรที่ยึดได้อย่างถาวรจริง ๆ หลักไม่ยึดถือนี่เลยเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่เขาชี้แนะไว้อะนะครับ
ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้เราลองเอาไปคิดต่อยอดจากที่คุยกันวันนี้ดู
ครับผมก็น่าคิดนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราลองเอาหลักการไม่ยึดถือสิ่งใดที่ว่าเนี่ย ไปลองสังเกต ไปลองฝึกใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม
ค่ะ
ประสบการณ์หรือความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต่างจากเดิมไปแค่ไหนยังไงบ้าง
อืม
การไม่ยึดติด แม้จะแค่เล็กๆน้อยๆในแต่ละขณะ เนี่ย มันจะค่อยๆ เปลี่ยนอุณหภูมิชีวิตเราไปในทางไหนได้บ้าง อันนี้น่าสนใจครับ